ครับผมธนกิจครับแล้วก็อาริยะนะครับเป็นตัวแทนของกลุ่ม A บวกนะครับวันนี้จะมานำเสนอ การตลาดทางตรงนะครับเกี่ยวกับ ตัวของบริษัท GTH นะครับตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ของเราเราวิเคราะห์ตัวผลิตภัณฑ์ของเราก่อนนะครับคือบริษัท GTH ของเราเนี่ยก็จะขายในเรื่องของเวลานะครับเรามี Product ของเราเนี่ยก็คือเวลานะครับเป็นช่วงเวลาแล้วก็มี magnet เนี่ยเป็นดารานักแสดงซึ่งอยู่ในซีรีส์ของ HORMONES นะครับแล้วก็ Product ที่เราจะเข้าไปนำเสนอการทำการตลาดทางตรงด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ list มาเป็น Product ที่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในรายการนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ฮอร์โมนนี้ได้นะครับก็อันดับแรกเลยนะครับเป็นเครืออัสสัมครับแล้วก็นิสสันนะครับบ้านแสนสิริครับซูเมอร์เอ็กครับ WeChat ครับCP ครับเซเว่นเซนครับแล้วก็เป๊ปซี่ Small Room นะครับเป็นค่ายเพลง Honda ครับแล้วก็เป็นพวก อุปกรณ์กีฬานะครับแต่วันนี้ที่เราจะนำเสนอนะครับเราจะยกตัวอย่างเป็นในกลุ่มของ WeChat ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าการสื่อสารที่วัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยเรา ชอบเล่นกันนะครับ ที่เราเลือกตัวนี้มาเพราะว่าตัว Target เนี่ยตรงกับตัวของซีรีส์ HORMONES นะครับซีรีส์ HORMONES เนี่ย Target เขาคือจริงๆก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มี Activity กันนะครับแล้วก็เราเลือกมาเป็น WeChat อันดับแรกเลยเนี่ยเราเลือกจากการกำหนดลูกค้าที่คาดหวังเป็น WeChat ใช่ไหมครับแล้วก็ดูลักษณะขององค์กรของเขาครับว่าเป็นองค์กรของการสื่อสารแล้วก็ดูในเรื่องของโอกาสทางการตลาดวิเคราะห์แล้วว่า WeChat เป็นยังไงนะครับแล้วก็เข้าไปทำการ เสนอสินค้าตรงนี้นะครับโดยใช้การตลาดทางตรงครับเราวิเคราะห์ WeChat ออกมาตามกระบวนการนี้ครับ
ครับมาที่นะฮะเราก็มาวิเคราะห์ที่ problem ตัวปัญหาของเขานะฮะ ซึ่งปัญหาสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือ เขาเป็นแบรนด์ที่เหมือนกับเป็นแชทอันดับต้นๆของโลก แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยเขาจะเป็นรองตัวของ LINE อยู่มากนะฮะคือเขาจะเน้นที่ประเทศจีนมีกลุ่มลูกค้าประมาณ300ล้านคน ซึ่งมากกว่า LINE ประมาณ100ล้านคนนะฮะสำหรับประเทศไทย ก็คือแทบจะมีคนใช้น้อยมาก เพราะฉะนั้นปัญหาของเขาก็คือเขาจะทำยังไงเพื่อให้สินค้าของเขาเนี่ยสามารถเข้ามา เจาะกลุ่มได้ ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยมันตรงกับ target ของเราที่เป็นวัยรุ่นนะฮะ เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยจะมีคือเขาจะไม่ยังไม่ loyalty กับอะไรที่ค่อนข้างชัดเจน การที่จะเชื่อมโยงให้เขามีการ switching brand เนี่ยสามารถทำได้ง่าย และการที่เรามีดารานักแสดงเนี่ยก็จะสามารถโน้มน้าวให้กับ วัยรุ่นเนี่ยเขาเปลี่ยนแบรนด์ตามดาราได้ง่ายขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย target ของเราสินค้าเราเนี่ยค่อนข้างจะตรงกับเขาอยู่แล้ว ต่อมาเราก็ information search คือกระบวนการของเขาเขาก็คงจะต้องหาตัวของ การโฆษณาหรือกรรมวิธีทางการตลาดต่างๆ ซึ่งการที่เราจะทำเนี่ยเราก็จะส่ง AE เข้าไปให้ข้อมูลในเรื่องของ information search กับเขานะฮะ ซึ่งข้อมูลที่เราจำเป็นจะต้องให้เขาเนี่ยก็คือทำไมเขาต้องซื้อของเรา จำนวนคนดูของเราเนี่ย มีจำนวนมากถึง 5 ล้านคนนะฮะต่อวิวเฉลี่ย 5 ล้านวิวใน YouTube นะฮะซึ่ง 5 ล้านวิวเนี่ยมันตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเขาที่ใช้อินเทอร์เน็ต ก็จะเห็นได้ว่ามีการดูในเน็ตถึงตอนละ 5 ล้าน ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะฮะ ซึ่งแล้วเราก็จะให้อันที่ 3 นะครับเป็น Product Supplier Evaluation นะฮะก็คือในการประเมินทางเลือก ซึ่งทางเลือกที่เราจะให้เขาไปเนี่ยเราจะให้ไปในขั้นก่อนหน้านี้คือ Information Search ซึ่งข้อมูลเนี่ยเราก็จะมีให้เขาเลือก5 4แพ็กเกจนะฮะจะมีแพ็กเกจแรกเป็นแพ็กเกจ TVC ธรรมดาก็คือเป็นแค่โฆษณาช่วงพักเบรกธรรมดา อันที่2เนี่ยเป็น Product Placement ธรรมดาก็คือแค่มี Product ของเขาแวบๆเข้าไปอยู่ในสถานที่ตอนโฆษณาและอันที่3อ่ะก็คือ Product Placement พร้อมกับโฆษณานะครับ ก็คือจะมี Product Placement ที่โผล่มาบ่อยหน่อย แล้วก็มีการโฆษณาจะเห็นว่าในช่วงโฆษณาเนี่ย ถ้าใน YouTube เนี่ยมันจะมีช่วงตัด เหมือนกับตอนที่กำลังจะปิดเบรกเนี่ยฮะ มันจะมีเหมือนกับโฆษณาแวบเข้ามา แล้วก็เบรกเป็นโฆษณาจริงๆ ซึ่งโฆษณาจริงๆเนี่ยจะไม่มีใน YouTube กับช่วงเปิดเบรกมาก็จะมีแวบออกมาหน่อย2-3ตัว อันนี้ก็ จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเขานะฮะ ต่อไปก็จะเป็นอันที่4ฮะ อันนี้คือเราจะพยายาม offer ให้เขาซื้ออันนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น product placement แบบ extreme นะฮะ คือ สินค้าของเราเนี่ยจะเป็นส่วนประกอบหลัก เป็นเหมือนกับตัวดำเนินเรื่องให้เกิดตอนนั้นๆขึ้นมาจริงๆ ก็คือเหมือนกับยกตัวอย่างเหมือนตอนไผ่จะไปต่อยกับชาวบ้านเนี้ยฮะ ก็เรียกหามอเตอร์ไซค์ซูเมอร์เอ็กเข้ามา คือเราจะพยายามให้มีการเรียกหา WeChat โผล่ WeChat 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 อะไรอย่างเงี้ยโผล่เข้ามาบ่อยๆนะฮะ แล้วเราก็เนี่ยจะขายพ่วงนะฮะ นักแสดงให้เปิดกับเป็น Official Page ของ WeChat คือ WeChat จะมี Official Page เหมือน Messi ที่เขาทำโฆษณาอยู่นะฮะ แต่อันนี้เปลี่ยนมาเป็นดาราที่เป็นตัวของนักแสดงหลักของเรา ก็จะเห็นนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยพวก Official Page ต่างๆเนี่ยก็จะมีคนไลค์เป็นแสนเลยนะฮะ คือเขาตามไลค์มาทั้งที่เอ้ยไม่ใช่ Official Page ครับพวกเพจของดาราที่เป็นนักแสดงนำฮอร์โมนเนี่ยจะมีคนไลค์เพจหนึ่งหลายแสนนะฮะ ทั้งที่มันไม่ใช่ Official Page เป็นเพจที่ใครก็ไม่รู้ทำโผล่ขึ้นมา แล้วเขาก็ไปตัดรูปเขามาแปะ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  อันนี้ถ้าเราทำเป็น Official Page ใน WeChat เนี่ยการที่จะดึงดูดให้คนเนี่ย switching มาลองเล่นมาลองได้คุยกับ นักแสดงที่เขาชื่นชอบเนี่ย มันก็จะเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นนะฮะ พร้อมกับ มีการโฆษณานะครับ เราก็จะยัดนายแบบฮอร์โมนไป คือพวกไม่ใช่นายแบบครับ นักแสดงหลักของฮอร์โมน ให้เขาเลือกครับว่า3คน5คน ให้เขาเลือกก็คือ ถ้าเกิดว่าเขาต้องการทำโฆษณาเนี่ย เราจะเป็น production ให้เขาเลยว่าคุณต้องการคนแบบไหน ต้องการรูปแบบโฆษณายังไง
ครับผมก็ซึ่งทั้งหมดนะครับ ผมก็จะสรุปในขั้นนี้อีกทีหนึ่งก็คือว่า จะเห็นได้ว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราทำมาเนี่ย ตัวข้อเสนอที่ 4 จะทำให้ WeChat เนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในใจของกลุ่ม Target ของคุณได้นะครับ แล้วก็จะทำให้ Target เนี่ย change มาเปลี่ยนมาใช้ WeChat ได้ครับ ส่วนในขั้นที่เขาตัดสินใจซื้อแล้วก็หลังการซื้อแล้วเนี่ยพบปัญหานะครับ เราจะมีแผนสำรองนะครับ ก็เป็นในเรื่องของการที่เราจะจัดอีเวนต์ทำ WeChat อีเวนต์ WeChat นะครับ เพื่อให้คนเนี่ย เห็นแล้วก็หันมาใช้ WeChat มากขึ้นนะครับ มี tie-in ในพวก MV ด้วย เพราะว่าของเราเนี่ยมีทำเพลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอา WeChat เนี่ยเข้าไปยัดใน MV อีกนะครับ รวมไปถึงเพิ่มเวลาการโฆษณาให้เพิ่มมากขึ้นทำให้คนเห็น WeChat เพิ่มมากขึ้นครับ ครับผมขอบคุณครับ
คือชัดเจนใช่ไหมครับ เพราะว่าสิ่งที่เพื่อนนำเสนอเนี่ย ไม่ได้ไกลจากตัวเพื่อนๆเลย บอกถ้าไป Honda เนี่ย บางคนก็ไม่ได้ขับรถ Honda ไง เพราะเนี่ยอย่างที่เราเป็น WeChat เรามีสถิตินะฮะ